ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ จัดโครงการอปพรล้านใจสมานฉันท์ร่วมคืนความสุขให้ประชาชนค่ะ โดยที่ฝูงบิน 416 จังหวัดเชียงรายพลเอกสมหมายเก่าดีระ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเป็นประธานเปิดโครงการอปพรล้านใจสมานฉันท์ร่วมคืนความสุขให้ประชาชน โดยมีสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือว่าอปพรจาก 17 จังหวัดในภาคเหนือ เดินทางมาร่วมงานจำนวนกว่า 5,000 คน ภายในงานมีการสาธิตเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยตลอดจนวิธีการกู้ภัยของเจ้าหน้าที่ทหาร หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะพร้อมด้วยองค์กรภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งการสาธิตซ้อมแผนให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวผู้ประสบภัยพิบัติที่เกิดจากการรั่วไหลของสารเคมีค่ะ การจัดแสดงนิทรรศการด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะคะ พร้อมทั้งได้มอบนโยบายในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และมอบรางวัลแก่ศูนย์อปพรดีเด่นจำนวน 7 ศูนย์และอปพรดีเด่นจำนวน 17 คนอีกด้วยค่ะ